สวัสดีทักทายทุกคนคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาสอนถักคือเก่า เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งแบบเร็วๆ ไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราสิอธิบายตามหลัง นี่คือตัวล็อกของมัน พี่น้องเริ่มกันเลยเนาะ แรกๆ อย่างนี้เลย ใส่สีเทากับสีเขียว เขียวลายดำ นะฮะ เอาลงมาแบบนี้นะครับ สอดสีเขียวเข้ามา แหย่ลงมาพื้นมัน เดี๋ยวล็อกตัวแรกก่อน ล็อกตัวแรกไว้ซะก่อน ดึงสีเทา ดึงสีเทาเข้ามาก่อน ตัวนี้สิเอาไว้เป็นบ่วงหั้นนะมัน ต่อเลยครับ แหย่เข้ามาข้างใน แหย่เข้ามาข้างในไว้ แบบนี้ สอดลงพื้น จับให้มันได้ทรงของมัน ดึงสีเขียวเข้ามา รูดสีเทาเข้ามาหน่อยหนึ่ง ต่อด้วยสีเขียว สอดขึ้นข้างบนก่อน แหย่ลงมาข้างล่าง จัดให้มันเป็นระบบระเบียบ ดึงสีเทาเข้ามา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ปึ๊บ ดึงเข้ามาหน่อย โอเค แต่ละสีแหย่ขึ้นข้างบน แล้วก็แหย่สอดลงมาข้างล่าง พยายามอย่าให้เส้นด้ายมันบิด ถ้ามันบิดแล้วเดี๋ยวขอบมันจะไม่สวย เนี่ย ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะบิด เพราะว่าเราใส่ด้ายแบบเราดึงไส้มันออกเนาะ แยกออกมาก่อน เดี๋ยวค่อยมาจัดทรง เชือกนี่ก็ลายคืองูเขียว คิดว่าพี่น้องคือสิเข้าใจแล้วเนาะ เฮาก็เลยสิบ่ลีลาหั้นนะ เฮาก็เลยสิถักไปเร็วๆ ไปเลย คล้องตะปู ດ້າຍຕົວນີ້ມັນຢາກບິດ ເພາະວ່າເຮົາດຶງໄສ້ມັນອອກ ມັນກໍເລີຍຈະເຫຼືອແຄ່ເນື້ອມັນ. ຖ້າບໍ່ດຶງໄສ້ມັນອອກ ມັນຊິກົມເດ້ ມັນຊິບໍ່ເປັນແບນເນາະ. ສອດຂຶ້ນສອດລົງໄປເລື້ອຍໆ. ສ່ວນຕົວນີ້ກໍເປັນລາຍດຽວກັນ ລາຍດຽວກັບຕົວນີ້ເນາະ. ເອົາ ຖັກຕົວນີ້ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງກ່ອນ. ສະຫຼັບສີກັນແຕ່ລະເສັ້ນ. ຕົວນີ້ພັດສີຂຽວກັບແດງ ກໍຈະອອກມາອີກແບບໜຶ່ງ ສີກໍຈະອອກມາແບບນີ້ເນາະ. ຮູ້ສຶກວ່າເສັ້ນດ້າຍມັນຢາກບິດ ຖ້າມັນບິດ ເຮົາກໍບິດມັນຄືນ. ທຸກລາຍທີ່ວ່າເຮົາທຳມານີ້ ບໍ່ໜ້າຍາກນະ ຢູ່ປະມານນີ້ເນາະ. ມາ ເຮົາມາຕໍ່ຕົວນີ້ກໍເລີຍ ຖັກໃຫ້ຈົບໄປເລີຍຕົວນີ້. ອັນນີ້ຄືໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ດູຊື່ໆດອກ. ເຮົາຊິເອົາອີກແຄ່ລັອກໜຶ່ງກໍພໍເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຫຼືອເຮົາຊິທຳເປັນຕົວກຽວຂອງມັນ. ເນຍ ເອົາມາສຸດປະມານນີ້ເນາະ. ເຮົາຊິດຶງລົງເລີຍນີ້ ສີນີ້ ດຶງລົງມາລັອກກັນເລີຍ ແລ້ວກໍຕັດອອກ. ຄາຍມາໃຫ້ດູ.
ทีนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ก็จะออกมาได้เป็นแบบนี้ ลายนี้เนาะ ตัวนี้ก็คือกัน ตัวนี้มีเขียว มีม่วง มีแดง สลับกัน ก็โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวชัยก็สิจบส่ำนี้แหละ